ขั้นแรก พรรคไทยรักไทยซื้อพรรคเล็กมันเป็นการใช้ระบอบทุนนิยมสามาน แล้วมาซื้อพรรคเล็กซื้อพรรคเล็กให้ไปเป็นพรรคตัวแทน เพื่อจะให้เกิดการเลือกตั้งเพื่อมันจะได้มามีอำนาจโกงกิน นะก็โดนยุบพรรคไป ต่อมา พรรค พลังประชาชน มันก็ถูกจับได้ว่าโกงการเลือกตั้ง จนกระทั่งถูก คำสั่งศาลรัฐธรรมนูญให้ยุบพรรคไป พรรคมัชฌิมาปฏิปไตย ผมเรียกถูกความทราบนะครับเอาเป็นว่า พรรคอีกพรรคหนึ่งนะครับ ก็โกงการเลือกตั้ง ถูกยุบไป พรรคของไอ้เตี้ยสุพรรณ พรรคชาติไทยเนี่ยอยู่แถวๆเนี่ยอยู่แถวๆเนี่ยพรรคเนี่ยนะ เลยไปหน่อยเนี่ยตรงโน้นนะครับ ก็โกงการเลือกตั้งมันถึง รวมหัวกันเป็น รัฐบาลมันถึงได้รวมตัวกับไอ้พวกโจร นะครับทำตัวเป็นเยี่ยงโจรเหมือนกัน ประวัติมันก็โกงประเทศมาเหมือนกันโกงการเลือกตั้งมาสารพัดแล้วอย่างนี้เราจะเลือกตั้งกันหรือไม่เราจะเลือกตั้งไปทำไมในเมื่อมันก็โกงอ่ะ จริงไหมครับพี่น้องครับมันก็ได้คนขี้โกงขี้โกงเข้ามาแล้วบ้านเมืองมันก็เหมือนเดิมอ่ะไม่มีอะไรที่เปลี่ยนแปลง ไม่มีอะไรที่บริสุทธิ์ผุดผ่องขึ้นไม่มีอะไรที่เป็นอารยะขึ้นมาเลย มีแต่สิ่งชั่วร้ายหมุนเวียนกันเข้ามา พ่อได้เป็นลูกได้เป็นน้องได้เป็น เอาญาติอีกหน่อยมันเอากิ๊กมาเป็นด้วยอ่ะยอมไหมเอากิ๊กมายอมป่ะล่ะครับ บรรดานับวันทั้งหลายคงไม่ยอมอ่ะนะ เดี๋ยวอีกหน่อยมันเอากิ๊กมาเป็นสสเอากิ๊กมาเป็นสวนะผมคนหนึ่งคงไม่ยอมอ่ะนะ หน้าที่กิ๊กก็เป็นแค่หน้าที่กิ๊กเท่านั้นอ่ะนะจะมาเป็นสสได้ยังไงครับใช่ไหมครับพี่น้องครับ อันนี้ เราจึงจำเป็นจะต้องมีการปฏิรูปประเทศก่อน จะถึงเลือกตั้งดังนั้น ฝรั่งมังค่าฝรั่งมังคองทั้งหลายอย่าได้เสือกมาสั่งสอนคนไทย คนไทยเป็นเสรีชนมาไม่เคยเป็นขี้ข้าฝรั่ง ฝรั่งไม่เคยสามารถที่จะเอาเอกราชของคนไทยไปได้พี่น้องจงภาคภูมิใจนี้ให้ถึงที่สุดในชีวิต และวันนี้ นะครับความเป็นเสรีของเราก็คือเราจะต้องขจัดระบอบทักษิณไปให้ได้เพราะว่ามิฉะนั้นแล้วมันก็มาเป็นเจ้าเข้าครองเรามันจะมาเป็นเจ้าเข้าครองประเทศนี้ แล้วทำไมมันถึงได้มีความคิด ที่จะแก้รัฐธรรมนูญมาตรา 190 เพราะว่า ถ้ามันแก้ได้ มันก็ขายชาติทีละเล็กทีละน้อย มันก็ขายชาติขายฐานบินขายแหล่งทรัพยากร มันขายหมดทุกอย่างนะครับที่เป็นของเรา พี่น้องขนาดที่มันยังแก้ไขไม่ได้ ยังมีมาตรารัฐธรรมนูญมาตรา190อยู่นั้น สิ่งที่เป็นความจริง พี่น้องเชื่อไหมครับว่า ญาติพี่น้องเพื่อนฝูง มันเข้าไปเป็นคณะกรรมการอยู่ในรัฐวิสาหกิจอยู่เกือบทุกอันแล้วที่มีกำไรอันไหนที่เป็นรัฐวิสาหกิจที่รวยๆมันส่งพวกมันเข้าไป คุ้มกันปกครองบริหารโกงเงินของประชาชนจากรัฐวิสาหกิจนั้นทุกรัฐวิสาหกิจครับพี่น้องครับ อันนี้ชัดเจนไม่ใช่เป็นเรื่องมาโกหกผมรับรองไม่พูดโกหกแน่นอนนะครับมีหลักฐานเชิงวิชาการ นะครับชัดเจนดังนั้นวิธีการที่มันจะกลืนประเทศมันก็ต้องเอาลูกเอาหลานเอากิ๊กเอาญาตินะครับเอาเพื่อนที่มันเป็น คนที่สั่งการได้เช่นไอ้นิวัฒน์ธำรงอย่างเงี้ยไอ้นี่มันคนรับใช้ในบ้านมันเอาคนรับใช้ในบ้านมาเป็นอะไรล่ะปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีเอาคนใช้ในบ้านน่ะพี่น้องเอาคนใช้ในบ้านน่ะยอมไหมครับพี่น้อง เอาคนใช้ในบ้านมาเป็นปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีแล้วมาบริหารจัดการบางส่วน มึงทำไม่ได้หมดหรอกโว้ย เพราะกูไม่ยอมให้ทำต่อไปนี้ก็จะไม่ยอมให้ทำทั้งหมดเลย มึงจะต้องไปวันนี้วันนี้มึงจะต้องไปนิวัฒน์ธำรงจะบอกให้ อันนี้เราเป็นสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องพึงนะครับสังวรไว้ว่ามันกลืนกินบ้านเราด้วยระบอบทักษิณด้วยระบอบทุนนิยมสามานที่มันหมุนเวียนอยู่ในชาติตระกูลตระกูลชินตระกูลโน้นตระกูลนี้นะครับแล้วก็ยังมีไอ้เหลือบนะครับไอ้เห็ดทั้งหลายที่โดดไปเกาะ อย่างที่เราเห็นกันอยู่ไม่ว่าจะเป็น ผมไม่พูดถึงไอ้พวกเสื้อแดงนะเพราะไอ้พวกเสื้อแดงนี่มันสันดานอยู่แล้วแต่ผมกำลังพูดถึงไอ้พวกแนวร่วมทั้งหลายอ่ะไอ้พวก พรรคร่วมรัฐบาลทั้งหลายอ่ะไอ้พรรคร่วมรัฐบาลทั้งหลายเนี่ยมึงต้องออกมาได้แล้วบัดนี้กูให้เวลามึงอีกแค่ไม่กี่ชั่วโมงมึงต้องประกาศตัวอยู่กับมวลมหาประชาชนเพราะฉะนั้น หลังจากวันนี้ไปแล้วพวกมึงจะไม่มีโอกาสเกิดอีกต่อไปเลยไอ้พวกพรรคร่วมรัฐบาลทั้งหลาย สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่มันชัดเจนนะครับ ทำไมพวกมันถึงได้ร่ำรวย นะผมก็ได้ยินลูกหมีมาบอกแล้วว่า ไอ้พวกนี้มันโคตรรวยเลย มันไม่รวยได้ยังไงอะนะ พอมันมีอำนาจสิ่งที่เกิดขึ้น มันแปรรูปรัฐวิสาหกิจ ขณะที่มันแปรรูปรัฐวิสาหกิจนั้นน่ะ มันสั่งการมันบงการมันสั่งการให้คณะกรรมการรัฐวิสาหกิจ จัดหุ้นที่มันเรียกว่าหุ้นผู้มีอุปการะคุณหมายถึงอะไรหมายถึงว่า เอาหุ้นฟรีๆเนี่ยไปให้คนที่อยู่ในอำนาจรัฐ ที่ทักษิณปกครองบังคับบัญชาได้สรุปไอ้พวกขี้ข้าทักษิณทั้งหลาย ที่ทักษิณบอกให้ไปดูแล รัฐวิสาหกิจ โน้นรัฐวิสาหกิจนี้นะเช่นปตท.เป็นต้นปตท.นี้มีหุ้น นะครับเป็นหุ้นเลย ที่ผมจำได้ว่ามีอยู่ประมาณ25นะครับ25ล้านหุ้น ไม่ใช่บาทนะ25ล้านหุ้น25ล้านหุ้นเนี่ย นะ พอวันที่มันกำหนดให้เป็นหุ้นเนี่ยมันก็ ให้ ราคาว่าหุ้นละ10 บาท แต่วันแรกที่เข้าตลาด วันแรกที่เข้าตลาดเนี่ยนะครับราคามันเป็นร้อยๆแล้วอะนะ ใน25ล้านหุ้นเนี่ยนะครับทันทีก็เกิด วงเงินขึ้นมาเลยขี้หมูขี้หมาก็ทันทีไอ้พวกนี้มีเงินเป็น10 ล้านเพราะว่ามันมีหุ้นที่เป็นหุ้นสมนาคุณ ดังนั้นพวกมันถึงได้ร่ำรวยมหาศาล ครับอันเนี้ยเป็นสิ่งที่เราอาจจะไม่ค่อยได้ยินนัก มันก็แอบเกาะกินอันนี้เป็นการเกาะกินนะครับเกาะกินสูบ ผลประโยชน์ที่เป็นของคนไทย ทำไมเราถึงได้ใช้น้ำมันแพงนะครับก็มีนักวิชาการขึ้นมาพูดให้พี่น้องฟังอยู่หลายร้อยเที่ยวแล้วอ่ะผมจึงบอกไปเพียงแต่ว่ามันมีหุ้นสำหรับผู้มีอุปการะคุณแล้วหุ้นนี้ไอ้พวกทรราช ไอ้พวกที่อยู่ในระบอบทักษิณญาติโยมของตระกูลชินมันก็สามารถที่จะหมุนเวียนเอาไปขายเอาไปปั่นหุ้นซื้อขายซื้อขายนะครับแล้วก็ให้บริษัทปตท.นั้นขยายทุน ทันทีที่ขยายทุนนะครับก็คือมีหุ้นเพิ่มไอ้พวกนี้ก็มีสิทธิ์ที่จะไปได้หุ้นในราคาถูกคือราคาเป็นราคาหุ้นนะครับสมมติว่าหุ้นละ10 บาทมันก็ซื้อหุ้นละ10 บาทขณะที่ ราคาหุ้นที่แท้จริงในตลาดนั้นมีราคาเป็น 200-300 บาทมันก็กำไรหุ้นละ ขี้หมูขี้หมาก็หุ้นละ200 บาทแต่มันไม่ได้มีคนละ10 20 หุ้นไอ้พวกนี้มันมีคนละเป็นแสนแสนหุ้นพี่น้อง ดังนั้น เงินทั้งหลายก็ไหลลงในกระเป๋าพวกมันพวกเราก็ต้องมานั่งรับกรรมเติมน้ำมันแพงอย่างนี้แหละครับเพราะว่าอะไร เพราะว่าการที่ขายมันแพงเนี่ยนะมันก็เป็นกำไรของปตท.จริงไหมครับพี่น้อง ผมก็ไม่อยากจะแตะต้องเรื่องของปตท.มากนักเพราะว่ามีนักวิชาการขึ้นมาพูดแล้วแต่ผมกำลังพูดต่อความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้นในสังคมไทยในค่าครองชีพของคนไทยที่ต้องมาแบกภาระ แต่พวกมันสนใจไหม นะครับวันนี้กระทรวงพาณิชย์ ได้ออกมาประกาศว่า ราคาอาหาร10อย่างที่มันบอกว่าจานละ35 บาทนั้น นะครับ อีกประมาณ ไม่ถึง10 วัน ราคามันจะขึ้นไปจานละ40 บาทครับพี่น้องแล้วอย่างนี้มันจะเรียกว่ามันดูแล ทุกสุขประชาชนได้อย่างไรมันปล่อยให้ค่าครองชีพถีบตัวสูงขึ้นสูงขึ้น ระบอบทักษิณกำลังเลยนะครับกำลังทำทารุณกรรมกับคนไทย